อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Origin นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Global วันนี้ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรยากมากมายครับเป็นความเดิมจากอันที่แล้ว นะครับที่ผม test ไออาวุธบวกสิบห้ากับบวกสิบสี่ให้ดูแล้วก็เข้าใจความหมายกันไปแบบคนละเรื่อง นะครับทั้งๆที่ผมบอกว่า เอาง่ายๆว่าบทสรุปของอันนั้นเนี่ยมันคือแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับเอาอาวุธนะครับมาใส่ในมือหลักอ่ะผิดอัน damage ของคุณเนี่ยจะเบาลงนะครับผมวันนี้ผมมีบวกสิบห้าทั้งสองข้างมา test ให้คุณดูแล้วเพราะหลายคนบอกว่าเอ้าทำไมไม่เอาสิบห้ามา test ให้ดูล่ะนะครับผมบางคนก็บอกว่าโอ้จะบ้าเหรอถ้ามันบวกสิบห้าสองข้างมันก็เท่ากันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเหล่านี้เอาจริงๆแล้วนะมันเล่นอาชีพนี้หรือเปล่าหรือมันได้รู้ที่อะไรจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเอาแต่สักมาพูดอย่างเดียวดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็มีดบวกสิบห้าสองเล่มนะครับผมไปขออัดคลิปจากคนอื่นเข้ามาให้ดูแล้วนะครับซึ่งบางคนอื่นยังไม่รู้นะบางครั้งอ่ะ เอ่อคนที่แบบไปถามมาหลายคนแล้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับยังไงก็ไปดูนะครับผมฝากร้านเติมเกม แซด โก ที เอช ด้วยครับไป
แซด โก ที เอช เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด แซด โก ที เอช เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ แซด โก ที เอช ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตีสองตีสามตีสี่มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับมีดเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกว่า อ่าตอนนี้มันเป็นมีดเก้าสิบแล้วมันสามารถโยกออฟได้เลยนะครับแบบเสรีเลยคุณอยากจะใช้ออฟเป็นอาวุธอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะบอกให้สำหรับใครที่ไม่เข้าใจให้มันชัดๆเลยว่าที่ผมจะลอง test ให้ดูเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับก็คือนี่เลยนะครับมีดลูน่านะครับกับมูนไลท์แต่ผมขออธิบายชื่อแค่ครั้งเดียวนะครับชื่อใหม่นะครับผมของดาบที่ชื่อว่าลูน่าเนี่ยมันจะชื่อว่ามูนชายนะครับผมส่วนอันนี้เนี่ยยังใช้มูนไลท์เหมือนเดิมนะครับผมดังนั้นมีดสองอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณบวกสิบห้าเท่ากันก็จริงนะครับแต่คุณเอาอาวุธอันเนี้ยไปใส่ไว้ที่มือหลักนะครับผมก็คือทางซ้ายมือของจอเนี่ยนะครับแล้วคุณก็เอาลูน่าเนี่ยไปใส่ไว้ที่ทางขวาของจอก็คือมือขวานะครับ คุณจะตีเบากว่า การที่คุณเอามีดลูน่าเนี้ยไปใส่ที่มือหลักด้านซ้ายของจอแล้วก็เอามูลมูนไลท์เนี่ยไปใส่ด้านขวา นะครับเออเพราะว่ามันแรงไม่เท่ากันวันนี้ผมเอาบวกสิบห้าทั้งสองข้างมา test ให้คุณดูแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูบวกสิบห้า test เนี่ยนะครับผมจะมา test ให้ดูว่ามีดสองเล่มนี้มันแรงไม่เท่ากันนะครับผมทั้งๆที่บวกสิบห้าก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะผมถอดออกเลยนะครับ เราเข้าที่ test ครับ อืม ไป แล้วก็เข้านี่ครับ ไปดูแบบชัดๆเลยนะครับ แล้วหลายๆคนยังไม่เข้าใจเยอะมาก ผมบอกเลยแล้วบางคนก็เถียงแม่ง โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้สัสเออเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย แต่เสือกอยากจะรู้ เสือกจะอยากจะมีแบบว่าอยากจะเก่งมากนะครับผม เออ กูก็ขี้เกียจเถียงไงนะครับ อ่ะยิงให้ดูแล้วกัน เอาง่ายๆเลยนะครับ มีดสองเล่มนี้เข้าใจก่อนง่าย ๆ ว่ามันแรงไม่เท่ากัน ผม test ให้ดูแบบอันเดียวเลยก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแบบคู่กันเลยนะครับ สิบห้า กับ สิบห้า แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ช่วงหลังให้คุณดูนะครับ ดูช่วงแรกก่อนนะครับ มีดนะครับผมที่ชื่อว่าลูน่าเนี่ยนะครับ มันจะสามารถเอา op มาใส่ได้ก็คืออันนี้ครับ นี่มีดอันนี้คือ op ของมีดลูน่าก็คือมูนชายนะครับ ผมใส่อยู่เลยนะครับ เรียกว่ามือหลักนะครับ มือข้างนี้นะครับผมเนี่ยจำไว้มือข้างนี้คือมือหลักนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูนะปึ๊บปึ๊บดูการหน่อยนะครับ ผมใส่อะไรไว้วะอ่ะผมใส่สองสตูปไว้ข้างมันไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เอ่อ rune ผมเอาออกอ่ะเอาออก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 ไปครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแกว่งเกินไป damage นะครับ โอเค เอาออกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาออกครับ เอาออกเอาออก ถอดถอดนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่เอ่อ Order of Mind แล้วนะครับผมที่เอาไว้โซนะครับผมแค่นี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะนะครับ เข้าใจง่ายๆแล้วนะนะครับผมเอา rune ออกแล้วโซฮีแค่นี้นะครับ ทีนี้ผมจะเคลือบแค่พิษสองอันนะครับผมแล้วก็ตีเลยนะครับไปครับหนึ่งนะครับ แล้วก็สองนะครับ แล้วก็กดโจมตีครับ คุณดู damage ที่ได้นะครับอ่ะเก้าแสนห้านะครับผมคุณดูนะคุณดูดีๆนะ อันนี้คือมีดมูนชายหรือมีดมูนอ่าเอ่อหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือลูน่านะครับผมไปครับ damage จะอยู่ที่ประมาณอ่ะเก้าแสนเจ็ดเท่าที่เห็นแรงสุดก็คือเก้าเจ็ดเก้าอ่ะหนึ่งล้านนะครับอ่าตอนนี้ก็คือเอาง่ายๆว่านี่ใส่ข้างเดียวนะ ตีได้มากสุดคือหนึ่งล้านนะครับผมตีไปครับ เอาสักหนึ่งนาทีแล้วกัน ไม่น่าจะมี damage โดดมาแล้วนะครับผม เราลองดูเลยครับ เอาแบบสูงสุดเลยเท่าที่มีดเล่มนี้จะทำได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ว่าทำไมมันถึงต้องเรียงนะครับผมมันถึงต้องเรียงให้ถูกว่าอาวุธอันไหน เอามาใส่มือหลัก อันไหนเอาไปใส่มือรองนะครับผม ซึ่งมันไม่เท่ากันแน่นอนครับ บางคนแม่งบอกว่าถ้าบวกสิบห้าแล้วมีดสองเล่มนี้ก็แรงเท่ากันนะพี่ แรงเท่ากันส้นตีนนะครับผมมันไม่เท่ากันครับผมอ่ะ อ่าหนึ่งนาทีแล้วเอาง่ายๆว่า damage อะที่ตีได้มากสุดอะนะครับผมก็คือหนึ่งล้านนะครับผม ทีนี้ถอยออกมาครับ ผมจะเปลี่ยนมีดอันนี้นะครับผมให้เป็น Moonlight ฟังดีๆนะครับเมื่อกี้คือ Luna นะครับผมแต่รอบนี้คือ Moonlight กดตรงบิวครับแล้วเปลี่ยนตรงนี้ครับนี่คือออฟของมีด Moonlight นะครับผมดูดีๆนะครับเนี่ยออฟของมีด Moonlight ผมกดปรับใช้แล้วนะครับเรียบร้อย เมื่อกี้ผมตีได้สูงสุดคือหนึ่งล้านนะครับผมแล้วคุณดูรอบนี้ผมตีได้เท่าไหร่ ผมตีเหลือหกแสนสี่ ดังนั้นคนที่บอกว่าถ้าบวกสิบห้าแล้วมีดสองเล่มนี้แรงเท่ากัน ไม่ใช่แล้ว คือมึงเข้าใจผิดแล้วนะครับผม คือมึงเข้าใจผิดแล้วนะว่ามีดสองเล่มนี้ถ้าบวกสิบห้าแล้วมันจะแรงเท่ากันอันนี้คือ คำถามแรกที่เขาถามกันมาแล้วก็บอกกันมาใต้คอมเมนต์คลิปเก่านะครับไปดูได้นะครับอันนี้คือไม่ถูกแล้วนะคือมึงมั่วแล้วนะครับ มีดสองเล่มนี้ถ้าบวกสิบห้าแล้วเนี่ยแรงไม่เท่ากันครับ อ่า ก็ต้องบอกว่า Moonshine แรงกว่า Moonlight แน่นอนนะครับผม ชัดเจนแล้วนะนี่ตีแค่หกแสนเองหกแสนห้านะครับผม เออ ชัดๆเลยนะแจ่มแจ้งนะครับผมทีนี้ถามว่า เวลาที่เราจะเอามีดสองเล่มมาใส่ด้วยกันน่ะ คุณจำเอาไว้ว่ามือเนี้ยมือหลักนะครับ สมมุติว่าให้คุณสมมุติง่ายๆว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอันเนี้ยคือมือรองนะครับผมความสามารถของมันต่อให้บวกสิบห้าเนี่ยมันคือมือรองมันจะไม่คิดเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ดังนั้นถ้าเกิดว่า คุณบอกว่ามีดสองเล่มเนี้ยบวกสิบห้าแล้วมันแรงเท่ากันนะดังนั้นหมายความว่าคุณจะเอา Moonshine ไว้ซ้ายหรือ Moonshine ไว้ขวาหรือว่า Moonlight ไว้ขวาหรือว่า Moonlight ไว้ซ้ายมันก็ต้องแรงเท่ากันใช่ไหมครับ ทีนี้คุณดูคลิปนี้ครับเพราะผมบอกแล้วว่ามึงต้องเอา Moonshine ไว้มือหลักเท่านั้นถึงจะแรงนะครับอ่ะ ไปครับ มา นี่เลยนะครับผมตัวนี้มีด stop ให้ดูบวกสิบห้าทั้งคู่นะครับผมบวกสิบห้าทั้งคู่รอบแรกที่ผมให้มัน test เนี่ยคือให้มันใส่ Moonshine มือหลักแล้วก็ Moonlight มือรองนะไปครับ rune ไม่มีนะครับ rune ก็ไม่ได้ใส่อะไรนะครับอ่ะดูนะครับ นี่เห็นไหมครับมือหลัก Moonshine นะครับมือรอง Moonlight นะครับบนคือมือหลักล่างคือมือรอง ไปดู rune ครับมาไม่มี rune โจมตีเลยนะครับผม แล้วก็ เฟืองเห็นไหมครับ Order of Mind Level สี่ นะครับไม่มี Over ลง Overlord อะไรเลยนะครับคุณดูนะครับเคลือบพิษแล้วตี อ่ะคุณดูครับตีไปครับ รู้สึกว่าที่เต็มที่ที่จะทำได้เนี่ยคือประมาณสัก ล้านเท่าไหร่ดูนะครับแล้วดู damage ดีๆเนี่ยมันจะไม่ต่ำกว่าล้านสาม เออมันจะไม่ต่ำกว่าล้านสามเลยนะครับผม หนึ่งสามห้า ไปหนึ่งสามเจ็ดนะครับผม ตีไปเรื่อย หนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับสูงสุดนะครับแล้วต่ำสุดเนี่ยหนึ่งล้านสามอ่ะ คุณลองดูเลยคุณดูด้วยตาเลยครับใครที่แม่งบอกว่าแรงเท่ากันนะครับไม่ว่าคุณจะเอาไว้ซ้ายหรือว่าเอาไว้ขวาเนี่ยคือมึงมั่ว นะครับคือมึงมั่ว นะครับผมเออบางทีผมก็ขี้เกียจไปนั่งตอบคอมเมนต์อะเนาะเออดูคลิปแล้วกันนะครับมึงเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ อันเนี้ยทำได้มากสุดเนี่ยคือหนึ่งสามเจ็ดเก้านะครับผม หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น อ่ะ ดูไปครับ อ่าเมื่อกี้หนึ่งล้านสามหนึ่งสามแปดนะครับเมื่อกี้มันหนึ่งสามแปดนะเออ แหมหลงหลงหลง หนึ่งสามแปดนะครับผมเมื่อกี้หนึ่งสามแปดนะอ่าสูงสุดคือหนึ่งสามแปดไหนมา หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้า แล้วก็มีหนึ่งสามแปดจะสูงสุดโอเคอันนี้พิษหมดนะครับพอนะครับสองนาทีถอยมานะครับอ่ะ ทีนี้นะครับผมอันนี้คือมูลชายอยู่มือหลักนะต่อไปผมจะเอามูลไลท์ไว้มือหลักนะครับเออไอพวกที่บอกว่าสองอันนี้ถ้าบวกสิบห้าแล้วเนี่ยแม่งแรงเท่ากันพี่นะครับไม่จำเป็นนะครับอ่ะดูดูนะครับดูนะครับมือหลักนะครับผมเปลี่ยนเป็นมูลไลท์ครับนี่ส่วนมือรองนะครับเปลี่ยนเป็นมูลชายนะครับ ก่อนที่จะตี ย้ำอีกครั้ง หลายๆคนบอกว่าบวกสิบห้าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ใส่ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วผมจะบอกให้ไอ้พวก top เซิร์ฟใส่ผิดด้วยนะครับมันแรงไม่เท่ากันครับผมเอออ่ะ ลองดูครับกดดู อ่ะยิงนะครับเห็นไหมหนึ่งเนี่ยหนึ่งสองเก้า แค่นี้มึงก็เห็นแล้วว่ามันหลุดลงมานะครับผม ดูครับเนี่ยหนึ่งสองเก้าเห็นไหม แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่า damage มันต่ำกว่านะครับ เอออ่ะหนึ่งสองแปดเห็นไหมหนึ่งสองแปดเก้าหนึ่งสองแปดเจ็ดเห็นไหม มึงเข้าใจหรือยังครับว่าถ้ามึงใส่อาวุธผิดด้านน่ะที่มึงไม่ได้ใส่ไว้มือหลักอ่ะความแรงมันต่ำครับผม เออนี่บวกสิบห้าสองข้างกูอยากจะรู้เหมือนกันใต้คอมเมนต์มึงจะเอาอะไรมาอีกนะครับผมเออเพราะว่าเนี่ยกูก็ทำให้ดูแบบชัดเจนและแจ่มแจ้งแล้วมึงต้องเข้าใจแล้วด้วยเออต้องเข้าสมองแล้วด้วย เออไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ เห็นไหมว่ามัน damage ต่ำกว่า นะครับ เออมันแค่ขึ้นแค่หนึ่งสามสี่เองหนึ่งสามสามหนึ่งสามสี่เห็นไหมต่ำสุดคือหนึ่งสองแปดเห็นไหม แค่นี้คุณก็รู้แล้วว่า damage น่ะ range กระโดดอ่ะต่างกันตั้งแสนกว่า นี่แค่ damage ล้านกว่านะ เวลาผมปา Moonlight อย่างนี้ผมปาที่สี่ล้านห้าล้านนะครับ damage ยิ่งต่างกันหลายแสนนะครับผม เออ ดังนั้นตรงนี้คุณควรระวังนะครับผม ไม่ใช่ว่าคุณเอาง่ายๆว่า คุณอย่าทำตัวเป็นกบอยู่ในกะลานะครับ คุณต้องยอมรับครับ คุณต้องดูแล้วคุณต้อง test ต้องลองก่อนที่คุณจะพูดหรือพิมพ์นะครับ ซึ่งผมเองอะผมเล่นอยู่นะครับ ผมลองแล้วนะครับ ไม่งั้นผมจะมาทำให้คุณดูได้เหรอ เออ จะต้องมานั่งพูดอะไรแบบว่าบ่อยๆนะครับ ผมสังเกตทุกทีเลยเวลากู test อะไรให้ดูเนี่ย จะต้องมีมาแย้งมีมาเก่งคำนวณเปอร์เซ็นต์ โอ้ยกูเห็นปวดหัว ทั้งๆที่คือแบบขี้เกียจจะเถียงอะคือแม่งไม่ได้รู้จริงอะคือกูเล่นอยู่เนี่ย เออ มึงจะมาเถียงกันคนเล่นอยู่อะเออ ง่ายๆเลยเนี่ยอะคลิปนี้ก็คือจบนะ มีดบวกสิบห้าสองข้างแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะแถไปทางไหนแล้วนะครับ คุณก็ดูเอาเลยง่าย ๆ ว่าถ้าเกิดว่า Moonlight กับ Moonshine อ่ะมันอยู่คนละข้างอ่ะ คุณเอาไปไว้มือหลักกับมือรองผิดกันอ่ะ damage ก็ต่างกัน นี่แค่ damage แค่ล้านกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า damage สามล้านสี่ล้านห้าล้านเนี่ยเหมือนเวลาผมปา full buff เข้าปาร์ตี้เนี่ยนะครับ เปิดมงเปิดหมึกเนี่ยนะครับปากันทีสี่ล้านห้าล้านครับผม ดังนั้นมันย่อมโดดห่างกันเป็นล้านนะครับผม เออ หลายแสนแน่นอนเป็น damage ที่ห่างกัน ยังไงก็ฝากเอาไว้ให้เลยนะครับผมชัดๆอีกครั้ง แล้วคุณดูว่าตัวนี้บวกสิบห้าสองข้างแล้วนะครับ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ จริงๆตอนแรกผมก็กะจะตีตัวผมให้มันติดบวกสิบห้าเพื่อที่แบบว่ามาทำให้นะครับ แต่ทีนี้นะครับก็ไปวานนะครับ น้องในกิลด์แล้วกันนะครับ หรือเพื่อนในกิลด์นี่แหละ ให้อัดให้แล้วผมอัดมาจาก Discord อีกทีหนึ่งนะเนี่ยเออเพื่อที่จะเอามาให้ดูชัดๆว่ามันต่างกันจริง ๆนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วคุณก็จำไว้ว่ามีดที่คุณควรจะเอาไว้ข้างหลักเนี่ยต้องเป็น Moonshine นะครับผมส่วนมีดข้างนี้เนี่ยแล้วแต่ปรับเปลี่ยนตามสถานภาพนะครับ บางครั้งอ่ะไม่จำเป็นต้องใช้ Moonlight นะผมจะบอกให้ เวลาคุณไปตีพวกดินน้ำลมไฟมันมีมีดที่แรงกว่า Moonlight อีกนะครับผม เออ มันมีมีดที่ Moonlight มันมีมีดที่แรงกว่า Moonlight อีกนะครับ ถ้าใครอยากรู้ยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับผมหลายๆคนก็รู้แล้ว แต่ผมบอกเลยว่าคนรู้ก็ยังน้อย ขนาดไอ้เรื่องมีดสองข้างเนี้ยที่ใส่แล้วเนี่ยบวกสิบห้าเท่ากันน่ะแรงไม่เท่ากันน่ะมันยังมีคนรู้น้อยเลยเออแล้วเสือกเถียงอีกด้วยไงประเด็นเนี่ยประเด็นเนี่ยประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ที่ผม test ให้ดูขนาดนี้แล้วเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่ามึงจะแถไปทางโลกไหน ฝั่งไหนของอุกกาบาตลูกไหนแล้วนะครับผมยังไงก็เท่านี้แล้วกันนะครับ จากกันไปกับ แซด โก ที เอช แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกัน ให้มันถึงหนึ่งแสน sub ไวๆนะครับผมบ๊ายบายจ้ะลาไปกับ แซด โก ที เอช ครับผม บริการเติมเกมทุกเกมนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ
แซด โก ที เอช เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนรับรองโคตรเด็ด แซด โก ที เอช เขามีบริการเติมออนไลน์แบบมีเว็บ แซด โก ที เอช ถ้ามึงอยากจะเติมตอนตีสองตีสามตีสี่มึงก็เติมได้เพราะเขาเป็นระบบอัตโนมัติไงล่ะพวก